พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาพายเรือฝ่าฟันอุปสรรคกันนะ
เย้
ดูจากท่าทางการพายพวกเราแล้วนี่โหประสบการณ์ได้เยอะมากนะบอกเลย
ประสบการณ์พายเรือเจ้ากบ
ไม่ใช่ประสบการณ์ตีแมงวันเนี่ย
โอ
ว้าย
้ยโอ้โหแมงวันน่าจะตายหลายตัวแล้วเนี่ย
จะบอกว่าเป็นการพายเรือที่ไม่ได้สนมือเลย มือนี่คืออยู่ที่ไหนเลยก็ไม่รู้ตอนนี้
ไม่พายแล้วสู้กันดีกว่านี่แน่
นี่แน่เอ้ย
เอาไม้พาย
เอ๊ะ
นี่แน
ตบหัว
่
เอ๊ะเอาล่ะพวกนายเรามาเริ่มกันเลยนะโดยที่เขาจะมีให้เราสปาวเรือทุกคนแต่ว่าเรือเนี่ยมันจะนั่งได้แค่2คนนะเราจะมาเอาเรือที่มันแบบว่านั่งได้เยอะๆหน่อยคือตรงนี้เลย
โอ้ยนี่มันเหมือนแพเลยนี่เจ้ากบ
นี่ไงอันนี้คือเรือที่นั่งได้หลายคนโอเคพวกนายลงได้เลยอ่ะ
เฮ้ย คนเรือยาง
นี่แน่ขออยู่หัวเรือเลยเว้ย
โดยที่การพายเรือนี่จะเหมือนจริงเลยนะคือใครพายขวาจะเลี้ยวซ้ายใครพายซ้ายจะเลี้ยวขวาแบบนี้เหมือนเรือจริงไง
งั้นพวกนายคอยพายแล้วกันเดี๋ยวฉันเลี้ยวให้อ่ะ
นี่ทุกคนนี่เรามาช่วยพายเธอ
โอ้โหหน้าจมแล้วหน้าจมโอ้ย
โอ้ยพายเรือก็ง่ายนิดเดียวเองนี่นา
ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
ใช่
พยายามเข้านะเจ้าพวกเครื่องยนต์
เอาล่ะไปกันเลย
ช่วยกันพายเร็ว
โอ้ยถึง checkpoint แรกแล้วอันนี้ checkpoint แรก
โอ้ยทำไมถึงไวจังเลยอ่ะ
อย่างง่ายเลย
เอเล่นนะพายด้านขวาเยอะหน่อยดี
ช่วยกันพายเอา
นี่
โอ้ยอย่าอู้นะเว้ยอู้ไม่ได้กินข้าวนะ
ปึ๊บทางนี้
โอ้ย
นี่ขอเลี้ยวขวาแบบนี้จะพายซ้ายเยอะหน่อย
เร็วๆดิเร็วๆ
โอ้โหย
เจ็บเจ็บเจ็บ
วาชา
พายขวา
นี่โอ้ยเริ่มมีการขึ้นแบบนี้มา
ว่าจะพายขึ้นยังไงเนี่ยจะเกือบ
ก็พายไปเรื่อยๆเลยเสริมแรงไปเรือเรามันแรงอยู่แล้วนี่
โอ้ยพายขึ้นได้ไงเนี่ย
พายไปเรื่อยๆพวกนาย
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวอ่ะเลี้ยว
วาชาวาชา
จ้ะ
โอ้ยเหมือนจะใกล้ถึง checkpoint ที่2แม่ไป
ว้าว
ง่ายได้จริงๆเลย
นี่ไง checkpoint 2แล้วทุกคน
จะกบเลี้ยวเลย
เลี้ยวแบบนี้ไป
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
เจเบ็ดจะเบ็ดเบ็ดจะเบ็ด
เย
ว่าจ้ะ
้
เบ็ดจะเบ็ดเบ็ดจะเบ็ดเบ็ดจะเบ็ด
ว่าจำเบ็ด จำเบ็ด เบ็ด
นี่คือด่าจริงๆนะเนี่ยรู้สึกมันมาท่องเที่ยวเลย
โอ้นายสบายนี่โอ้ไม่ได้พายเลย
เราตรงนี้
เฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยเราต้องเบรกด้วยเปล่า
โอ้ ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าล่วงได้นะโว้ย
โอ้ย
ระวังระวังจะเกือบ
เราต้องเบรกโดยการพายแบบสวนกลับนะเอเลี่ยนนะน่าจะเคยพายเรือนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่ โอ้ยโอ้โหเสียแม่
โอ้ยเกือบล่วง
ตอนนี้ทุกคนเราจะลงมาในท่อนี้แล้วนะคะพร้อมเตรียมตัวสนุกได้เลย
เลี้ยวช้าๆจะเกือบช้าๆใช่
อุ้ยระวังตกด้านข้างนะ ไปขวาหน่อย
โอ้
แต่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 
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่แต่แต่
โอ้ย
แต่แต่แต่
โอ้ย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 
เตะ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  เตะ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 
โอ้ย อ้าวแล้วถึง checkpoint นี้
เจ็บ ไปโอ้ยโอ้ย
อ้าว
อย่างนี้มันจะเรียกว่าเป็น obby แบบฉบับเรือได้ไหมนี่
ก็ต้องได้สิเจ้ากบ
เออมันก็เหมือน obby เหมือนกันนะที่แบบให้เราผ่านด่านแบบนี้
อ๋อ slow slow
โ
เย้
โอ้ย
อ้ย
อ้าวนึกว่าจะเร็ว
เลี้ยวขวานิดนึง
แม่ช่วยเลี้ยวเลย
ไอ้โอ้โอ้เก็บ พวกนายสังเกตดูในตัวกันเราตกกันเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะ
เออเริ่มหายไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะไปไหม
เข้าไปหน่อย
นี่ ช่องเคบ
โอ้ยเรือจมโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเรือ
โอ้ยหนักหน้า
เอ๊ะฉลามนั่งแล้วคนหนักเอ้ยตรงกลางมีร่องระวัง
อ่ะจืบเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว เลี้ยว
ดีทางนี้ต่อเลยทุกคนโอ้ยอะไรขาวๆเอ๊ะ
ไอ้ตรงนี้มันเหินได้เลยอ่ะ
นายจะเหินหินข้ามไปเลยไงจะว่าไปนะเกมมันก็ดูทำให้เมาส์พังได้เหมือนกันนะเนี่ยคลิกรัวๆเลยเนี่ย
โอ้ยใกล้รอดแล้วอีกนิดเดียวเอง
เอ อ
เออ
เออจ้ะ
โอ้ยเหมือนข้างหน้าจะมี checkpoint หรือเปล่านะ
เฮ้ยระวัง
โอ้ยเขาบอกว่าให้เราระวังฉลามด้วยนะเนี่ยจุดเนี่ยมีฉลามเหรอ นี่ไงฉลามตัวเริ่มเลย
มันจะว่ายน้ำมาไล่กัดเราอะเนี่ย
นี่โอ้ดูฉลามนี่ย่านาย
อ๋อ ตรงนี้มีบูธด้วยอ่ะ
เออพายไปเลยรวดเร็วดูดิ
เร็วไหมเนี่ย
โอ้โหเสริมแรงให้กับเรือเราโอ้โหชน
โอ้ยชนโอ้ย
เฮ้ยนี่มันน้ำแข็งนี่นะ
โอ้แสดงว่าตรงนี้น่าจะรื่นน่าดู
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อโอ้ยโอ้ย
เออสวยงามสวยงาม
โอ้ยโอ้ยเกือบ
อะจืบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้นี่คือเรือสองชั้นไม่มีที่กั้นด้วยนะระวัง
โอ้ย
ไอ้
ชน
รอบนี้จะขอพายบ้างนะเว้ย
เออเดี๋ยวฉันคุมให้
เอ้ยเรื่องคุมหัวเรือนะ
เออนี่คุมหัวฉันเลยมา
ไอ้ให้เดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้คุมหัวเรือทีเอเลี่ยน
โอ้ยให้ไก่เรียกรอบหนึ่งไงให้ไก่เรียกรอบหนึ่ง
ฉันขออีกรอบฉันขออีกรอบเถอะ
เออไปให้มันได้โอ้ยหอย
ไป
เอเลี่ยน
ไป
เอาจริงไอ้เรื่องนะไม่ต้องพายบ่อยแน่นายเห็นหัวเรือมันเริ่มเฉียงมาทางไหนนายก็พายเกตรงนั้นแหละ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นายไม่ต้องพายบ่อยให้ฉันกับฉลามพายเอง
ต้องพายน้อยๆนะ
นี่ แน่อันนี้คือต้องช่วยหันเยอะๆดิ
เจ้ากบช่วยพายถอยหน่อยแล้ว
นายช่วย
โอ้ย
นายไม่ช่วยพาย
ไปเลย
เฮ้ยเอาขวาหน่อยเอาขวาหน่อยจะกรอบ
รอพี่หน่อย โอ้โหย เอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มใหม่ตรงนี้อภัยไป
ขึ้นไปเลย
เฮ้ย
ขึ้น
อย่าชนหิน
พยายามเข้าพวกนาย
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เย
เลี้ยวขวาสุดๆเลี้ยวขวาเยอะเลี้ยวขวาเยอะ
เลี้ยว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 ้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ้าว
ไป
ไปอ้าว
ไป
เอาล่ะมาเริ่มใหม่อย่าชนหิน
ไป
โอ้โห
เอาล่ะทุกคนเรามาจุดเดิมแล้วนะบอกเลยว่าเริ่มมีความหัวร้าน
เหนื่อยมากเลยกว่าจะมาถึงตรงนี้
เอ้ย ขวาเยอะๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ขวาเยอะๆ
เฮ้ย
ไม่อยากเล่นใหม่แล้วนะ
เฮ้ยถอยถอยโอ้
ถอยหน่อยโอเค
ย
ฉันเลี้ยวให้ฉันเลี้ยวให้เอาฉันเลี้ยวให้เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆ พายแบบเบาๆมือเบามือที่สุด
เฮ้ยตาย
เบามือขวาขวาขวาเบาๆขวาแบบเบาๆ
มา ขวาเบาๆ
สวยงามเบาเอ้ยแรงๆอีก โอ้โหเก็บ เลี้ยวซ้ายนิดนึงแบบนี้
ใส่อีกนิดนึงโอเค
จำไว้นะถ้าเกิดว่าเราจะตกเราทำการถอยหลังไงโอเคไหม
มาถอยก่อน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 
โอเค
โอ้ในที่สุดทุกคนผ่านมาตรงนี้แต่ยังไม่รอดนะตรงนี้ก่อนเจอ
เฮ้ยยังไม่ผ่าน
checkpoint ก่อน
เฮ้ยก่อน
ถอยถอย
โอ้โหเดี๋ยวไอ้หันหัวเรือนิดนึง
เลี้ยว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 ซ้ายหน่อย
โอเค เลี้ยวแล้วแล้ว
ไปอีกไปอีก
checkpoint แล้วทุกคน
checkpoint เย
เย้
เลี้ยวข้วาไปเลี้ยวขวาใช่ไหมวะขวาประมาณนี้
ย เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีแพลตฟอร์มด้วย
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เบรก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 
เฮ้ยจอดจอดจอด
ไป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 
ไปเลย
โอ้ย
ไปไปไป
เดี๋ยวไปเร็วเร็วเร็วจอด
เบรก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  ไปต่อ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 
ลอยคอ
แล้วก็เบรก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 ไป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 
เฮ้ย
ไปเลย
เบรกเบรกสวยงามนี่เริ่มเซียนขึ้นแล้ว
ต้องช่วยกัน
ไป
จิบจิบแล้ว
เฮ้ยระวัง
ไปขวาเยอะ
โว้ย
ระวัง
ไปไป
ระวัง เฮ้ยเบรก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 
ไปถอยถอยเบรกเบรกเบรกโอ้ย
ฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าพายคนเดียวกับพายหลายคนอันไหนมันง่ายกว่ากันล่ะเนี่ย
ชอบพายคนเดียวจะง่ายกว่านะบางที
จะเป็นไรไหมเนี่ย
โอ้ยนี่แพเราพังได้หรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่น่าจะได้นะฉันว่า
โอ้ถ้าพังไปนานเร็วอ่ะ
จริง ระวังตกด้านข้าง
โอ้ย ไปเลยเย
โอ้
โอ้ my god
้
ยพุ่งเลย
ถอยหลังลงซะด้วย
ถอยหลังด้วย
อะไรลงรูตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวแล้วอะไรนี่
อ้าว
อ้าว
บอกความ
รีบพายไปเอา checkpoint เลยพวกเรา
พายแบบใหม่เนี่ย
มาปลาหลอ
โอ้ ตอนแรกเห็นนึกว่าตอร์ปิโดปะโถ
ไป
ไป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 
ไปเลย เจ็บ
โอ้โห
สวยงาม
ขึ้นอย่างสวยเลย
เฮ้ย ขึ้นง่ายจัด
โอ้แล้วนี่อะไรคือสึนามิเนี่ย
โอ้หลายขึ้นจังเลยอ่ะ
สงสัยเน็ตแรงไป
โอ้ยรู้สึกจะให้เน็ตเบาขึ้นมาเลย
โอ้ฉันเมาเรือแหละ ช่วยกันพาย
เบรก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 
โอ้ยเกือบ
รู้สึกด่านเนี่ยง่ายกว่าด่านที่แล้วอีกนะเนี่ย
ใช่
ถ้ายังไม่เจอ checkpoint ก็ยังไม่อุ่นใจ
เฮ้ย
โอ้ยพายขึ้นเลย
พายอยู่ จะตัวพายไปอีก
แล้วคนมาเดินขวางตรงนี้
เฮ้ยมาขวางอะไรเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
พายขึ้นเลย
โอ้โหเกือบ
เฮ้ยตรงนี้เบรก
ไปไอ้เล็ก
ไปหน้าไปหน้า
ขวาขวาเยอะหน่อยเลี้ยวขวา
เลี้ยวก่อนแป๊บนึง
นี่ในไงด้านหน้ามี checkpoint แล้วโอ้แล้วมีคอนเทนเนอร์มาอยู่ตรงนี้
โอ้ยแคบสุดๆ
ไปอ่ะ เป็นไง
ไปเลย
อ่ะ
เตรียมมือขวาเลี้ยวซ้ายไว้
ไว้ข้างหน้า checkpoint แล้ว
เย
พุ่งด้วยความเร็วสูงมาเล้ย
ไปเลย
เราคงไม่พลาดตรงนี้ใช่ไหม
ไปไปไป
ข้างหน้ามีทุนอยู่ไม่ต้องตกใจ
โอเคโอเคโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยข้างหน้าเป็นถ้ำมะเนี่ย
โอ้ทำมือด้วย
โอ้พายมันในสู่ความมืดมา
โอ้ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวเข้ามาไม่เห็นมืดเลย
อ๋อ
ไปเลยพวกนายโอ้ว่ายสวนน้ำ
อ่ะ
เดี๋ยวฉันจะพายช่วยเอง
นี่ เออ
ด่านนี้ไม่มีอะไรมากแค่พายสวนน้ำ
นี่แน่เลี้ยวโค้ง
เดี๋ยวไป
โอ้นาย checkpoint คนเร็วเลย
โอ้
เออ
ยอย่างง่ายเลยด่านนี้ฉันชอบด่านนี้ที่สุดเลยโว้ย
นั่นแหละนะอะไรง่ายก็ชอบด่านนั่นแหละ
ถึงแล้ว
เย
สวยงามทุกคน
โอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะตรงนี้
้
ตรงนี้เราจะต้องรอนิดนึงรอลิฟต์มา
ไปรีบไปเลยเฮ้ยไม่ทัน
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ถอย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 
อ่ะเตรียมตัว
รอไป
ไปเล
ไปเลย
ย
แบบนี้
โอ้ยจมน้ำ
อ่ะอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้
โอ้ยนี่มันผ่านกันแบบนี้เลยอะเนี่ย
ทำไมไปซ้อนๆน่ะ
อ๋อเราไม่ต้องทำอะไรนะโอ้แต่ด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีน้ำลงแบบรุนแรงมา
อะจืบโอ้ยลงแบบนี้เลยอะเนี่ย
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนแป๊บนึง
โอ้ยากมาก ตั้งลำอ่ะ
ตั้งลำก่อนให้มันตรง
อาเจี๊ยบ
เอาไป
ไปเลย
เบรกได้
เบรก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 
โอ้
โอ
โหมันมีที่กันอยู่เว้ย
้ย
อาจจะถอยหลังทำไมนะ
เฮ้ย
ไปเลยรอบสองแล้วก็เตรียมเบรกเบรกหน่อย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย ไปยังได้เยอะได้เยอะ พายเรือแบบนี้
เฮ้ยเบรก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 ก่อน
โอ้ยตั้งลำลงไปเลย
เบรกก่อน ไปลงไป
มันจะลงไปเลยอ่ะ
ลงเลยเร็ว
ลงเลยลงเลย
นี่
โอ้ยงั้นไปเลย
เย
ลงมาทางนี้โอ้โ
เอ
้
หเด้งมาเอ๊ะ
อ
โอ้ทำไมกล้องฉันมันลวนแบบนี้เลี้ยวขวา
เออ
เฮ้ยเบรกเบรกเบรก
ไปให้มาทางนี้ โอ้ฉันมึนหัว
ฉันก็เวียนหัวเหมือนกัน
โอ้ยมุมกล้องแย่มากเลย
ลงมาตรงนี้แล้ว ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป โอ้โหแล้วมาอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้ไกลมากเลย
โอ้ไกลมาก
อ่ะเราลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดว่าเราตายก็พอแล้วกันนะทุกคนพักสมองบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเอ
เฮ้ ยเฮ้ย
โอ้ยจะถอยโอ้โห
้ย โอ้ยมันบอกว่าอ่านอะไรสักอย่างอ่ะเจ้ากบ
ไม่อ่านแล้วจะวันนี้
เออจะไปแล้ว
ที่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
อ่ะโอ้โหลงนี่
ไม่ขึ้นมาเลยลงเรือโอ้ย
อ้าวอ๋อ
วโอ้ย
เอาลงได้อยู่
ได้อยู่
เมื่อกี้เราไม่ลงรูไม่ใช่เออ
เขาน่าจะอนุโลมให้เหล่เพราะลงรูมันน่าจะยากเกิน
เออ
เอาล่ะทุกคนนี่เรามาถึง
อ่ะ
checkpoint ใหม่ว่ะพวกนาย
ว้าว
เอ้ ย
เราไปต่อกันเลยนะถ้าเกิดว่าเราตายเมื่อไหร่ปิดคลิปเมื่อนั้นว่ายไปเลย
อ่ะ ไปเลย
โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อะไรโอ้ย
มีปลาอะไร
โอ้โห
รีบไปเร็ว
เราต้องรีบไปกันนะ ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัว
เอามาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
อีกไกลแค่ไหนเนี่ยกว่าจะจบ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสามารถดูตรง checkpoint ได้นะลองดูดี
โอ้ยใกล้จบแล้วนี่เจ้ากบ
เฮ้ย เราเหมือนอยู่ด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอเคแต่พอกันแล้วกันนะมันนานแล้ว